บรรยากาศยามเที่ยงวันวันนี้ ที่ภูเขาตุงขวลีศรีวนาลัยไตรสีขา ก็เริ่มมีแดดแล้วแสงแดดออกมาแล้ว นะหลวงปู่ มีแสงแดดออกมาแล้วแสงแดดลำไรออกมาแล้ว ปู่มาเบิ่งหยังปู่คือเบิ่งขาแท้ ปู่มาเบิ่งหยังปู่คือเบิ่งขาแท้ปู่ หลวงปู่เราเบิ่งขาแท้วะ ปู่มาเบิ่งหยังคือเบิ่งขาแท้ปู่ เบิ่งกระเบื้องวะป่ะ คนงานไปกินข้าวบนละ คนงานไปกินข้าว พักเที่ยง มาตรวจดูกระเบื้องหน่อยโอ้ มีรอยถลอกหลายแท้ไม่อยากสวยเท่าไหร่เลย นะ วันนี้กระเบื้องก็ได้มาสุกอีกเที่ยวหนึ่ง คนงานเขาลงก็ใกล้จะแล้วหมดแล้ว ปู่นั่งมองเลยพาหลวงปู่มาดู พักเที่ยงพักเที่ยงคนงานพักเที่ยง ลงใกล้จะเสร็จหมดแล้ว วันนี้มาหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแผ่นทั้งชายด้วย ชาย โอ้คือแต่ สัญญาณไม่ดีตรงนี้สัญญาณไม่ดีหลวงปู่ นะ หลวงปู่วันนี้มาเที่ยวนี้แตกหลายเว้ย เดี๋ยวให้เขานับดูแตกกี่แผ่นจะได้แจ้งกำนันไป นะ อู้ทางนี้ก็หลวงพ่อพระใหญ่ ของเรา นะหลวงปู่ เราขับรถวนเวียนไปไม่ได้ทางนั้น นะหลวงปู่นะ อู้งามเนาะกระเบื้องเจ้านี่พอ มาแล้วก็ที่ได้มุ่งให้แล้วเด้อ ว่าอีกเที่ยวหนึ่งก็หมดแล้วกระเบื้อง อีกหนึ่งเที่ยวสุดท้ายก็จะมาประมาณหนึ่งหมื่นสองพันแผ่น เที่ยวนี้มา อีกสามร้อยแผ่นจะถึงหมื่นห้า ก็เฉลี่ยใส่กับเที่ยวหน้าด้วยเที่ยวหน้าเหลือหมื่นสอง อันนี้รถก็มาถึงช่วงสิบโมง นะหลวงปู่ หลวงปู่ก็ได้ดู แล้วก็จะได้มุงฝั่งนี้ ให้มัน แล้ว ก็ทยอยมาเรื่อยๆ ทางโรงงานผลิตให้ไม่ทันนะ น่าจะส่งหลายที่ได้ยังไงไม่รู้ ไอ้นี่ก็ เว้นระยะไปสองสัปดาห์แล้วกว่าจะได้มา ปกติมันต้องอาทิตย์ละเที่ยว ก็น่าจะ จบแล้ว ก็ยังเหลืออยู่พวกนั้นก็ยังเหลือ ตรงนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย อ่าหลวงปู่ ออกได้ว่ารถหลวงปู่บ้านี่ ฮะ รถหลวงปู่ที่ออกไปได้บ่ ฮะ รถหลวงปู่ออกไปบ่ได้เฮ็ดจังได โอ้อย่าไปติดหล่มเด้ ปู่เอ้ย คนงานพักกินข้าวเที่ยงแล้ว พักเที่ยงแล้วนะ เขาพักเที่ยงแล้วหลวงปู่เอ้ย ฝั่งนั้นก็มุง จะแล้วจะทั่วแล้ว พักเที่ยงแล้วพักเที่ยงแล้ว เราไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย ตรงนี้หน้าแรงค่อยทำตรงนี้ พาหลวงปู่มาเลาะดูงานนะหลวงปู่อารมณ์ดีวันนี้ฝนตกใส่เสื้อแขนยาวให้ รัดกุมหน่อย อ่านข้างในก็โอ่งโถงดูดี ตรงนี้ก็พระพุทธรูปสีเขียว อู้น คนงานเขากินข้าวกินข้าวกับยังไรตัวเจ้า ฮะ มียังกินข้าว ฮะ ว้าบ่เป็นแต่มีแห้งหยก ไอ้นี่ครับวะ น้องปู่เนาะ อุกับปู น่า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  เห็นไหมนี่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  ตัวนี้ก็มุงแล้วแล้วฝั่งนี้เหลือแต่ทับ สันทับหลังมัน นะหลวงปู่ พาหลวงปู่มาเบิ่งยังฮะ พาปู่มาเบิ่งยัง รถคันนี้รอบซ่าปู่ระบบไฟฟ้า นะหลวงปู่นั่งมองมอง นั่งมองมองดูความเรียบร้อยรอบๆก่อน นะหันหน้ามาไปเร็ว หลวงปู่ในเลี้ยวขึ้นสูงแค่ได้ผล หลังคาก็มืดตึ๊บเลย วันนี้ท้องฟ้า กระเบื้องฝั่งนี้เหลือหลาย เนี่ยมันต้องกองมาแบบนี้กระเบื้องสีนี้มันจะแนบสนิท มันก็พอๆกันนะเหมือนกัน นะ เดี๋ยวนี้ช่างเขาใส่แปรเสร็จก็จะได้เอาขึ้น ที่ยังเหลือกองเยอะแยะอยู่ ของเรามาอีกเที่ยวก็น่าจะพอแล้ว มุงมุงแล้วก็สวยดี แม่ยังพอญี่ปุ่ พอญี่ปุ่ขึ้นห้องดีแท้ คำล่ามดีเลยอีพอ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสิ้นเดือนเนี่ย ไม่ใช่ไปเที่ยวไปธุระ สัตตหกรณียา แม่นบ่พอ หันหน้ามาพี่เด้อ ปู่อยู่ไสเด่นนี่ฮะ ปู่อยู่ไส อยู่วัดบ่พอบ่ มาภูเขาบ่มื้อนี้บ่ ปู่มาเบิ่งหยังนี่ มาเบิ่งหยัง เบิ่งศาลาเสียงทอง อู้มาเบิ่งแต่ศาลาเสียงทองลุง ปู่บ่ฮ้อนบ่ ใกล้ที่แล้วแล้วล่ะปู่เอ้ยคุณ มุ่งให้แล้วนี่ก็ ตรงนี้ก็มุงแล้ว เออกินข้าวกันอย่างขึ้นมาหน่อยแท้สุเจ้า มีแค่คนพอเศร้าวะ แซ่จานไม่ตีมาบ่เนี่ย เอออู้งานลายมือแท้ กองนี่บ่ทันได้ยกไปใส่เลื่อยแม่นบอกกระเบื้องกองนะ ใช่มันเอาลงต่างหากเด้อทางนั้นเด้อ ตัวแผ่นไส้กระเบื้อง ตรงนี้ตรงนี้ก็สีสวยใส หลังคามุงใหม่ ก็ยังเหลือซีกเดียวนี่ ฝน ตกทำยังไม่ได้ตัวนี้มันโดนฝนไม่ได้นะ ตัวนี้ต้องไม่ให้โดนฝน ปิดทับยางมาต่อยให้เร็วทัน โอ้ ทางนี้มุกหน้า มุกหน้ายังสวยดี ดูภูเขาเหล่ากา ฟากเขา มีแต่เมฆฝนวันนี้ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุด ทำงานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ พักเที่ยงแล้วเขาก็จะไปลงมือแล้วไปหาหลวงปู่ก่อน ไปหาพ่อใหญ่ปู่ก่อน สักข้าวก่อน ทำไมพ่อใหญ่คนขับรถแล้วได้กินข้าวบ่เนี่ย ไปอะไรหรอวะ บ่ โอ้หลวงพ่อพระใหญ่ นี่ไกลปู่ก็บ่ได้เนาะห้องรัดเลยเนาะปู่เนี่ยอยากลงเมื่อหรอบ่ลงเมื่อบ่ ลงเมื่อบ่ เมื่อบ่ ลงเมื่อคือที่อยู่นี่ อยู่นี่เนาะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะจบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคุยธุระสักครู่ก่อน อ่ะสา